สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่สาวน้อยนะคะ คลิปนี้จะทำนายดวงความรักของชาว ราศีมีน ในเดือนกันยายน 2567 นะคะ ดวงเป็นดวงโดยรวมนะคะ อาจจะไม่ตรงกับทุกท่านนะคะ ดูแบบไม่ซีเรียสนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ ไพ่ได้เปิดไว้แล้ว อันนี้จะเป็นไฮไลท์ของเดือนกันยาในด้านความรักของชาวมีนนะคะ คร่าวๆว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ไพ่ ใบนี้ก่อนนะคะ บ่งบอกถึงการไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะบางท่านอาจจะได้เป็นตัวจริงหรือความสัมพันธ์ชัดเจนมากขึ้นนะคะ แต่ก็มีบางท่านที่ เดินออกมาจาก ความเจ็บปวดเลิกลาหรือ หย่าร้างกันก็เป็นไปได้นะคะ บ่งบอกถึงการเดินออกมาจากความสัมพันธ์เดิมนะคะ แต่เดือนนี้ก็มีความฮอตอยู่นะ คร่าวๆประมาณนี้นะคะมีใบนี้ขึ้นมานะคะ บ่งบอกถึงด้านการงานอาจจะเป็นไปได้ว่าด้านการงานส่งผลต่อความรักก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้มาดู ทีละสถานะกันดีกว่าค่ะ เริ่มจากชาวโสดก่อนนะคะ ชาวโสดนะคะ มาเริ่มดูกันที่ไพ่ใบนี้กันดีค่ะ ไพ่บ่งบอกถึงความเจ็บปวดนะคะ อาจจะมี การเลิกลาในช่วงที่ผ่านมา หรืออาจจะเลิกกันในช่วงเดือนนี้กระทันหันจนกลายเป็นชาวโสดไปนะคะ ไพ่บ่งบอกถึงการ เกิดขึ้นแบบกระทันหัน เลิกลากันกระทันหัน สิ่งนี้บ่งบอกถึงความเจ็บปวด แน่นอนว่าต้องมีมือที่3เข้ามาแน่นอนเลยนะคะ ถ้าเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ เดือนนี้ชาวโสดก็ไม่ได้ว่าจะใจอ่อนนะคะ มีการบล็อก การเกิดขึ้นอาจจะปิดทุกช่องทางในการติดต่อนะคะ เพราะว่าท่านที่ มีปัญหาเลิกลามีมือที่สาม เขาอาจจะมีการมาขอคืนดีกับชาวโสดนะคะ มีการมาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะ ชาวโสดนะคะ ถ้าท่านใดก่อนหน้านี้มีปัญหากับแฟนหรือเงียบกันสักพักหนึ่งแล้วไม่ได้ติดต่อกันนะคะ จะมีการกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะลักษณะของการที่ว่าเราหรือเขานะคะที่เหมือนมิทิฐิใส่กันไม่ยอมกันมีการทะเลาะกันรุนแรง จนทำให้เงียบใส่กันนะคะ เดือนนี้เขาจะมีการมาง้อขอคืนดีกับเรานะคะ ด้วยความที่เขารู้ว่าเราเป็นคนใจอ่อนนะคะเป็นคนใจดีใจอ่อน ตัวเราก็ค่อนข้างที่จะลังเลนะคะมีความลังเลสูงอาจจะเป็นไปได้ว่าเรายังรักเขาอยู่ แต่เราก็รู้สึกว่าคบกับเขาแล้วเหนื่อยไม่อยากกลับไป แต่ก็รักเขามันจะประมาณนี้นะคะ มีความลังเลนะคะ บวกกับเราเป็นคนใจอ่อนอยู่แล้วนะคะชาวมีนเป็นคนใจอ่อนอยู่แล้วนะ ชาวโสดที่มีปัญหากับแฟน ที่ผ่านมา จะมีลักษณะการมาขอคืนดีนะคะ แต่ว่าดูจากไพ่แบบละเอียดแล้วเหมือนเรามีการให้โอกาสเขานะคะอาจจะประมาณกลางๆเดือนนะคะต้นเดือนเขาอาจจะมาคุยมาขอคืนดีกลางเดือนเราอาจจะมีการให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะเขาดูตื้อเรามากเลยนะคะ แต่ว่า เป็นไปได้นะคะความสัมพันธ์จะไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ชาวโสดบางท่านจริงๆเดือนนี้เป็นเดือนที่เรียกว่าค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะเราจะดึงดูดคนหลายประเภทเข้ามานะ จะมีประเภทที่ หวังผลประโยชน์ก็มีนะคะ หรือว่ามาแล้วสานสัมพันธ์ต่อได้ก็มีรวมไปถึงท่านที่มีเจ้าของนะคะ จะเข้ามา จะมาแนว สายเปย์ก็มีนะคะหรือว่ามาเจอกัน จากการทำงานก็เป็นไปได้นะคะชาวโสดเดือนนี้เรียกว่ามี คนเข้ามาหลายๆคนนะแต่ว่าให้เลือกดีๆนิดนึงนะคะเพราะว่าท่านที่เข้ามาจะมีแบบลักษณะการมีเจ้าของหรือมาแบบหวังผลประโยชน์ก็มีนะคะแต่ก็มีประเภทที่ว่า เขามา เขามาด้วยความจริงใจ เขาเป็นคนใจดีลักษณะประมาณนี้มีการได้สานสัมพันธ์ต่อนะคะ ไปในทิศทางที่ดีขึ้น อีกประเภทหนึ่งจะเป็นลักษณะของการเจอในออนไลน์นะคะ แต่ ท่านใดเจอคนที่ปากหวานเป็นพิเศษดูชำนาญด้านความรัก อันนี้ให้ระวังนิดนึงนะคะ เพราะสุดท้ายคนที่จะเจ็บปวดแล้วจะเป็นเรา เหมือนเขาหวังผลประโยชน์อย่างที่กล่าวมานะคะ เขาอาจจะมาเล่นๆไม่จริงใจ แต่จะกลายเป็นเราไปรักเขาซะเองนะ ในเดือนนี้ชาวโสดต้องให้ระวังนิดนึงนะคะ แต่ว่าเรียกได้ว่าเราค่อนข้างจะมีเซนส์อยู่พอสมควรนะท่านที่มีเจ้าของ ไพ่แนะนำให้ ไม่พูดต่อนะคะ บล็อกไปเลย ปิดกั้นไปเลยนะคะ ไม่เปิดใจนะ แต่ แอบห่วงนิดนึงอ่ะ ในกรณีท่านที่เขา หวังผลประโยชน์ เขามีกลวิธี มีปาก อาจจะปากหวานพูดเก่งทำให้เราหลงได้นะคะ อันนี้ต้องระวังมากๆในเดือนนี้นะคะ ไพ่ขึ้นมาลักษณะประมาณนี้เนาะ แต่ว่าไม่ใช่เปิดใจไม่ได้นะคะ เจอทางออนไลน์หรือท่านที่มาแบบเป็นคนใจดีสายบุญอันนี้ดีกับเรานะคะ ครบแล้ว เจริญแน่นอนนะคะ มาดูท่านที่ สถานะไม่ชัดเจนกันดีกว่าค่ะ สถานะไม่ชัดเจนนะคะ สังเกตไพ่ใบนี้นะคะ ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ อันนี้ถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่นะเพราะว่าชาวมีนเป็นคนใจอ่อนนะคะ อาจจะเจอคนที่มาแนว ใช้วิธี108ทำให้เราอาจจะ ผิดพลาดแล้วก็เสียใจได้นะคะ เพราะว่าคนลักษณะแบบนี้เขาจะเข้าหาเราอะค่ะ คนที่หวังผลประโยชน์จากเรานะ อาจจะคบด้วยการแบบคบหวังผลอย่างใดอย่างหนึ่งจากเรานะคะ ก็คือง่ายๆมาหลอกเราก็เป็นไปได้นะคะ เขาจะมาลักษณะของการหาโอกาสมาคุยกับเรานะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกแล้วว่าเขาจะเข้ามาคุย ท่านที่สถานะไม่ชัดเจนก็เหมือนกันนะคะ มีโอกาสคนที่จะเข้ามา เขาเหมือนลักษณะของการมาขอโอกาสนะ ทั้งที่เราอาจจะมีคนคุยอยู่แล้ว หรือว่าช่วงนี้เรา มีปัญหากับคนที่คุยอยู่แล้วนะมันจะมีจังหวะของการคนที่ไม่จริงใจเข้ามาก็เป็นไปได้นะคะ มีหลายคู่ที่สถานะไม่ชัดเจนน่ะ เดือนนี้มันเหมือนมีการ ประคับประคองนะคะ มีการปรับจูนกันมากขึ้น เพราะว่าคนที่เราคุยด้วยก่อนหน้านี้ดูเขาเย็นชาใส่เราอะค่ะ เหมือน ไม่ค่อยใส่ใจเราดูนิ่งดูอะไรไปนะคะ เดือนนี้เรียกว่าข่าวดีนะคะ อาจจะได้ปรับจูนกันนะ ความสัมพันธ์ก็เรียกว่าดีขึ้นนะคะ อันนี้สำหรับท่านที่ก่อนหน้านี้ดูนิ่งๆไปนะคะ ดูเขาไม่แลไม่สนใจเรานะคะ มันก็มีนะคะ ท่านที่ ก่อนหน้านี้อาจจะมีคนคุยแล้ว กลายเป็นว่า อยู่ดีๆกลายเป็นโสดอีกครั้งหนึ่ง เดือนนี้ก็จะมีคนที่เราคุยด้วยก่อนหน้านี้นะคะ เขาจะมาง้อเรานะ เขาจะมาขอโอกาสคืนดีกับเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาอาจจะเงียบไปเพราะอะไร อันนี้ไม่แน่ใจนะ ดูแล้วเหมือนเขาพยายามส่องเราอยู่ สังเกตสังการเราอยู่นะคะ เขาน่าจะยังรักเราอยู่นะคะ ท่านที่สถานะไม่ชัดเจนก็จริงนะคะ อยากจะเพิ่มเติมนิดนึงนะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นแบบลักษณะประมาณนี้ เราอาจจะโฟกัสเรื่องการหาเงิน ความมั่นคงของการงานมากไปนะ ไพ่มีการขึ้นมาเตือนว่าอยากจะละเลยไปนะคะ ถ้าเรายังรักคนที่เราคุยอยู่นะ บางท่านอาจจะกลับมาโสดใน เดือนนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ที่ผ่านมาเราอาจจะ คุยกับใครสักคนหนึ่ง แล้วดูเหมือนว่าเงียบกันไปไม่ได้คุยต่อนะคะ จริงๆแล้วเขามีการส่องเราอยู่นะคะอาจจะหาจังหวะมาขอคืนดีในบางท่าน แต่ยังไม่แสดงตัวในเดือนนี้ก็เป็นไปได้นะคะ แต่บางท่านคือเดือนนี้ทนไม่ไหวแล้ว อยากจะกลับมาขอคืนดี อยากจะคุย อยากจะปรับความสัมพันธ์ ก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าไพ่โดยรวมแล้วถือว่าดีนะคะ ท่านสถานะไม่ชัดเจน ท่านที่มีปัญหาก็ได้เคลียร์ คนที่จากไปเขาก็รู้สึกเสียดายเราอยากกลับมาคืนดีนะคะ มาดูท่านที่เป็นแฟนกันแล้ว สถานะชัดเจนแล้วนะคะ เรียกว่าท่านที่เป็นครอบครัวก็รวมไปเลยนะคะ ท่านที่คบกันนานแล้วนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมา สอดคล้องกับใบนี้แน่เลยนะคะ เราอาจจะช่วงนี้ละเลยความรักของเราไปนะคะ มุ่งเน้นแต่ การงานนะคะ อยากประสบความสำเร็จนะคะ ซึ่ง ถ้าเรารักเขาเราต้องยังใส่ใจเขาอยู่นะคะ เดือนนี้ มี คนเก่ากลับมานะคะ ในกรณีก่อนหน้านี้มีปัญหาการ เลิกลากันไปแล้วนะคะ อยู่ในช่วงของฮีลใจ เขาจะกลับมาขอคืนดีกับเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่เขากลับมาในลักษณะของมีเชิงอะค่ะ อาจจะแบบฟอร์มเยอะ อยากกลับมาคืนดี ซึ่งตัวเราเนี่ยอยู่ในช่วงภาวะของการรักษาจิตใจเยียวยาตัวเองอยู่นะคะ จะมีความลังเลค่อนข้างที่จะสูงนะ ว่าอยากจะให้เขา กลับมาหรือเปล่านะคะ เพราะ ชาว มีนนะคะ เป็นคนที่ชอบทำงานนะคะ ค่อนข้างจะทำงานเยอะกลายเป็นเห็นไหมคะ ไพ่ขึ้นตลอดเลยเรื่องการงาน ส่งผลต่อความรักของเรานะคะ เขาอาจจะน้อยใจเราก็เป็นไปได้ที่เราทำงานเยอะเกินไปนะคะ ด้านความรักส่งผลต่อการทะเลาะของเรา นะคะ หลายๆคู่อาจจะมีปัญหากันเพราะว่า มีเวลาให้กันน้อยนะคะ แต่ ชาวมีน ก็มีนะคะที่ว่าไม่อยากอยู่สถานการณ์แบบนี้แล้วนะคะ อาจจะ กลับมาโสดอีกครั้งหนึ่งในกรณีท่านที่ คุยกันแล้ว พยายามปรับแล้วนะคะ คิดว่าตัวเรา ใช้สติมากที่สุดแล้วในการตัดสินใจ ถ้าไม่ใช่จริงๆ คบไปแล้วมันทุกข์ มันไม่มีความสุข กินไม่ได้ นอนไม่หลับ มันไม่แฮปปี้นะคะ ปัญหาก็ยังเหมือนเดิม แก้ไม่ตกนะคะ เราอาจจะทำงานเยอะแล้วเขาไม่ชอบ หรือตัวเขาเองไม่มีเวลาให้เรา นะคะ ไพ่บ่งบอกถึงการพยายามจะปรับในเดือนนี้นะคะ แต่ หลายๆคู่ก็ อาจจะ กลับมาเหมือนโสด มันไม่เชิงว่าเลิกกันเลยในเดือนนี้เลย แต่ดูแลลักษณะของการห่างๆ แล้วกลับมาทำตัวโสดอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นการให้เวลาเป็นตัวเยียวยาหรือตัวพิสูจน์นะ มันบ่งบอกถึงการ กลับมาแบบตัวคนเดียวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไพ่ใบนี้เห็นไหมคะ หลายหลายท่านเจอปัญหาไม่สิ้นสุดอาจจะต้องเลือกแล้ว ว่าโสดไหม หรือว่า อยู่ยังไงอยู่ต่อนะคะ ไพ่ชัดเจนนะ ไม่ใช่ว่าตัวเราไม่ปรับนะคะ พยายามปรับจูนตัวเองแล้วนะคะ โอเคค่ะ เพิ่มเติมไพ่นิดนึงนะคะ เหมือนหลายท่านน่ะ ความสัมพันธ์ใหม่เกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าตัวเราอ่ะมีความ กลัวในความรักใหม่หรือสิ่งที่เข้ามานะคะ อยากให้เปิดใจกว้างๆนิดนึงนะ ขอจบการทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ